ประชาชนและบรรดาเด็กๆนะครับ อายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ก็ยังคงเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่อง วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมจะพาไปดูบรรยากาศการฉีดวัคซีนที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น ก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง โดยมีแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ จากโรงพยาบาลขอนแก่น ได้มาให้บริการแบบ Walk-in ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เริ่มตั้งแต่ สี่โมงเช้าเรื่อยไปครับ จนถึงเวลาบ่าย สามโมงครึ่ง โดยวันนี้มีผู้ปกครองและก็คุณครูนะครับได้พาเด็กๆอายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ส่วนใหญ่ก็เป็นโรงเรียนในเขตเทศบาลนครขอนแก่น อย่างเทศบาลสวนสนุกนะครับ แล้วก็ในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่น มารับบริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ส่วนประชาชนทั่วไปเข็มหนึ่งก็ฉีดซีโนแวคไฟเซอร์ แล้วก็แอสตราเซเนกา เข็มที่สองก็ซีโนแวค ซิโนฟาร์ม ไฟเซอร์ แล้วก็แอสตราเซเนกา ส่วนเข็มที่สามกับเข็มที่สี่นะครับ เป็นไฟเซอร์ แล้วก็แอสตราเซเนกา สำหรับในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นทั้ง ยี่สิบหก อำเภอ มีผู้ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยสอง คน หรือคิดเป็น เก้าสิบสี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน
โอ้ยแม่เมื่อยเด็กน้อย แม่เมื่อย เด็กน้อย รับบทหนักแล้วกันเด็กน้อยเนี่ย